อแมนด้าตอบแล้วเกรทวรินทร์คนพิเศษ หลังมีภาพหวานกลางวันเกิด อแมนด้าตอบแล้วสถานะเกรทวรินทร์หลังมีภาพหวานกลางงานวันเกิด และผู้ใหญ่รุ่นพี่ต่างเชียร์ให้เป็นแฟนกัน หลังจากมีภาพของพระเอกหนุ่มเข้มเกรทวรินทร์มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆของนางเอกดีกรีนางงามอแมนด้าออบดำ และมีภาพน่ารักน่ารักหวานหวาน feel แฟนออกมาให้เห็นคล้ายเป็นการตอกย้ำสถานะว่า ทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือไม่เพราะในปาร์ตี้วันเกิดไม่ได้จัดใหญ่มีเพียงผู้ใหญ่รุ่นพี่คนสนิทไม่กี่คนเท่านั้นอาทิอ้อมพิยดา เอสุภชัย เชอรี่เข็มอับสรและดิวปิ่นกมลดูแล้วใช่สุดๆ ล่าสุดอแมนด้าได้ออกมาเปิดใจถึงสถานะของเธอกับเกรทวรินทร์แล้วว่าใช่หรือเปล่า โดยเธอบอกว่าวันนี้สถานะพี่น้องน่ารักดีอยู่แล้วอนาคตไม่มีใครรู้ และยังบอกอีกว่าพระเอกหนุ่มน่ารักดูแลดีมาก แต่ไม่ใช่แค่เธอเป็นกับทุกคน นั่นเป็นคำตอบจากอแมนด้า แต่แฟนๆเขาได้เห็นรอยยิ้มเห็นแววตาในการตอบคำถามแล้วมีเอ๊ะกันอีกแล้วนะจ๊ะ อแมนด้าตอบแล้วเกรทวรินทร์คนพิเศษ หลังมีภาพหวานกลางวันเกิด